เาเฝ้าติดตามเจ้าชายสิทธัตถะมาทุกอย่างก้าวเพื่อไม่ให้พบผลทางบรรลุธ,ธรรมเลาเนี่ยมันคืนปล่อยให้ทำอย่างนี้เอ็นทีเจ้าชายจะพ้นจากอำนาจของเราอย่างแน่นอนเราจะต้องขัดขวางทำลายให้จงได้ บารมีต่างๆที่พระมหาบุรุษบำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลาช้านานหลายชาติพบได้มาประชุมห้อมล้อมดุดดังกรอกแก้วส่วนพระองค์นั้นก็ไม่ได้วาดวันมีพระหทัยตั้งมั่นสงบนิ่งเราใช้ศิทธรรนึกว่าท่านจะรอดพ้นจากอำนาจของเรา

สามารถปรายเจ้าชายศรัทถาได้เราจะใช้เลขผูมบ้าอย่างอื่นดูเจ้าชายรัตนบัลลังก์ที่ท่าน,นังอยู่เนี่ยเกิดขึ้นมาคู่บาร,รมีของเราให้ผลของเราเป็นพญาในแก่เราได้ท่านจงลุกขึ้นแล้วคืนในเราสะดีด,ดูก่อนพญามารรัตนบัลลังก์นี้เกิดขึ้นเพราะบาร,รมีของเรา ที่บเพ็เพียนสะสมมาแต่ปางก่อนอูดายเป็นพยานการเป็นเจ้าของรัฐบัลหลังของท่านเราได้หลับพยานออโอ้พระแม่ธรณี การบำเพ็ญมหากุศลของพระองค์แม้แต่เพียงน้ำตรวจอุทิศกุศลที่หม่อมฉันใช้มวยผมรองรับไว้บนศีลกล้าวก็มากพอที่จะนำมาเป็นหลักฐานพยานได้การมีใช้แก่ปมูมานในครั้งนี้ ทำให้พระมหาบุรุษมีพระหฤทัยตั้งมัน่นเป็นสมาธิแน่วแน่